ครับวันนี้เรามากับ Honda Jazz GE ปี 2010 ครับผมอาการ แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นครั้งนี้มาแอร์ไม่เย็นมีความเย็นน้อยนะฮะเวลาตอนเช้าหรือตอน เย็นๆที่อากาศเย็นเนี่ยเขาจะมีความเย็นอยู่บ้างแต่ว่าทำความเย็นน้อยๆนะฮะลูกค้ามาตรวจเช็คก็คือน้ำยาแอร์ขาดนะน้ำยาแอร์ขาดมากเลยทีนี้ลูกค้าอยากจะ ให้เช็คเราเช็คไปทีเดียวนะฮะเราก็ไล่เช็คดูแล้วนะครับพัดลมแอร์ทำงานปกติชุดหน้าคลัตช์ทำงานคอมแอร์ทำงานนะครับผม เราก็เลยต้องรื้อก็ตรวจเช็คระบบภายนอกแล้วนะไม่มีจุดรั่วซึม ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับก็เลยต้องทำการรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูนะฮะ ให้รื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูปรากฏว่าตู้แอร์มันรั่วนะครับตู้แอร์รั่วซึมตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ นะฮะเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ไปแล้วประกอบเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่และประกอบเรียบร้อยอันนี้ อุณหภูมิ ภายในอยู่ 5.6 องศาเนาะอุณหภูมิภายในอยู่ 5.6 องศาโอเคเรียบร้อยแล้ว นะฮะ test ระบบเรียบร้อยครับเติมน้ำยาแอร์ vacuum ระบบแอร์เติมน้ำยาน้ำมันคอมเรียบร้อยแล้วครับ นี้พร้อมส่งงานเดี๋ยวจะให้ลูกค้ามารับรถไปแล้วครับผมพร้อมส่งงานแล้วครับ